ก็สวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้นะครับเราก็มาที่โรงเรียนบ้านแจ้งพอดีมีแฟนเพจนะครับ ก็ผู้ติดตามช่องเนาะเป็นนักเรียนนะครับ อยู่ในเนี่ยอยู่บ้านแจ้งนี่แหละครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกนะครับ ฝึกซ้อมเตะครบรอบนะครับ นี่คือนายแบบของเรานะครับไหนนายแบบมานี่ <laughs> นี่ครับ น้องอะไรนะ
น้องปอมครับ
น้องปอมนะครับ อยู่บ้านแจ้งปีนี้ปไหนมไหน
ม.4 ครับ
ม.4 แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเตะครบรอบนะครับ เดี๋ยวจะมาฝึกน้องปอมนะครับ น้องปอม ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นจุดไม้นะครับ ที่น้องปอมต้องเตะนะครับ คือกิ่งไม้กิ่งนี้นะครับ ในการเตะนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะให้น้องปอมนะครับ วิ่งออกจากจุดนะครับ49นะครับ ก็คือ9ถอยหลัง49นะครับ49นะครับ และให้วิ่งเต็มที่นะครับ แล้วให้มากระโดดเทคที่ตรงนี้นะครับ นะเดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับ ดูตัวอย่าง เราจะวิ่งกันที่49นะครับ ถึงไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับ ก็คือให้ฝึกเอาสูงไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าน้องปอมเริ่มเตะครบรอบได้แล้วนะครับ เป้าหมายก็คือใบไม้นะครับ วิ่ง49วิ่งไป โดดอย่างนี้นะครับเตะขาซ้ายขึ้นนะครับเตะขาซ้ายขึ้นสูง เข้ามาอีกรอบครับ เตะขาซ้ายขึ้นนะ เดี๋ยวให้น้องปอมดูตัวอย่างนะครับ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเหมือนการวอร์มให้เตะขาซ้ายขึ้นสูงก่อน เนาะ เอาก่อนเลยครับ เราก็จะเตะนะครับ จุดหมายตรงนี้นะครับน้องปอมนะครับเราดูน้องปอมก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้วิ่งเข้าไปแล้วเทคเตะขาซ้ายขึ้นก่อนนะเตะขาซ้ายขึ้นก่อนอย่าเพิ่งเตะนะให้เตะขาซ้ายขึ้นสูงก่อนนะครับเริ่ม โอเคนะครับเตะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคระวังลื่นนะครับเพราะตอนนี้เป็นหน้าฝนนะครับ วิ่งมาจังหวะอีกรอบนึงก่อนโอเค ก็คือทิ้งตัวนะครับคือพยายามเอียงตัวไปข้างหลังแล้วเตะขาซ้ายขึ้นสูงๆนะครับรอบนี้ลองเตะดูนะครับ โอเค นะครับน้องป๋อมก็เตะถึงนะครับแสดงว่าตรงนี้เริ่มต่ำแล้วนะครับสำหรับน้องนะครับก็ มีความสูงด้วยเนาะ ถ้าเปรียบว่าตะกร้อมาแขวนตรงนี้นะครับก็จะ เต็มข้อพอดีนะครับ เตรียมมาอีกรอบครับ เตะขาซ้ายขึ้นสูงนะครับ เตะขาซ้ายสูงวิ่งเตะไปเลยนะครับเตะขาซ้ายขึ้นสูง เตะ โอเค เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้น้องป๋อมนะครับวิ่งเข้าให้เร็วกว่านี้นะครับเพื่อให้เทคตัวขึ้นนะครับ ถ้าเราวิ่งเร็วขึ้นเราก็จะเทคตัวขึ้นนะครับตอนนี้ระยะอยู่ที่49นะครับก็คือให้น้องฝึกต้นขาไปด้วยนะครับในตัวนะครับก็คือ ถ้าเรามีกำลังต้นขาเราสามารถขยับก้าวเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับเหมือนที่ผมเคยทำ19 29แล้วก็ยืนเตะนะครับแต่ตอนนี้น้องเพิ่งฝึกใหม่นะครับต้อง49ไว้ก่อนนะครับ โอเคครับลูกที่3เราจะสังเกตได้ว่าน้องนะครับจะ ใช้สัมผัสตรงนี้นะครับเป็นส่วนมากนะครับในการก็คือข้างเท้าด้านในนะครับในการสัมผัสกิ่งไม้นะครับ พยายามบิดนะครับบิดให้หลังเท้านะ บิดให้หลังเท้าโดนกิ่งไม้นะครับเวลาบิดนะครับเราพยายามบิดขาให้ไปฝั่งนู้นนะ ไม่ต้องมาตามผมเราดึงไปทางนู้น ใช่ครับติดทางนู้นนะครับเอาใหม่นะครับ ปล่อยตัวให้สบายเตะขาซ้ายขึ้น โอเค ตอนนี้น้องกำลังหัดนะครับ ขาซ้ายขึ้นเตะลง ตอนนี้เป้าหมายของเราก็คือตรงนี้แล้วนะครับเพราะว่ามันกิ่งไม้มันหายไปแล้วนะครับ เตะขาซ้ายขึ้นสูงครับ มาอีกลูก อ้าวเตะ โอเคเริ่มสวยขึ้นนะครับถ้าเราเตะขาซ้ายขึ้นสูงแค่ไหนนะครับขาขวาเราก็จะสูงตามแค่นั้นนะครับสูงกว่านะครับสูงกว่าขาซ้ายแน่นอนนะครับ เป้าหมายนะครับเริ่มสูงขึ้นนะครับสูงขึ้นนะครับ นี่ลอง เลย ขยับขึ้นนิดนึงขยับขึ้นนิดนึงปล่อยตัวตามสบาย โอเค เวลาเตะนะครับตัวเตะที่ฝึกใหม่นะครับตอนที่เราหัดเตะใหม่สิ่งแรกที่เราจะพะวงนะครับก็คือเราพะวงว่า เราจะลงท่าไหนนะครับจะล้มไหมจะลงเป็นท่าไหมไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะลงท่าไหนจะเป็นท่าไหมขอให้เตะถึงไปก่อนนะครับอย่างที่คนกำลังเตะหัดห้อยหัวนะครับเตะห้อยหัวเขาก็ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะลงมาแล้วยืนนะครับเขาก็เอามือลงบ้างทิ้งตัวบ้างนะครับก็อยู่ที่ท่าลงของแต่ละคนนะครับ ไม่ต้องห่วงท่าลงนะครับเตะขึ้นไปเลย ขึ้นให้มันสุด อีกรอบนะครับ เราให้นายแบบเราพักไปด้วยนะครับ หายใจลึกๆ ไม่เป็นไรนะครับ จังหวะนี้จะเป็นทุกคนนะครับสำหรับคนที่หัดเตะใหม่จะเป็นทุกคนก็คือวิ่งเข้าไปแล้วตกใจนะไม่กล้าเตะนะครับไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับ สูงขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ สูงขึ้นนะครับ ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็เหมือนที่ครูเอบอกนะครับให้เตะขาซ้ายขึ้นสูงๆนะครับ วิ่งเข้าไป โดดนะครับเตะขาซ้ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราดูครูเอบ้างนะครับ วิ่งเข้าไปแล้วเตะขาซ้ายนะครับ เดี๋ยวดูน้องนะครับ ดูน้องบอมอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ สูง มันเป็นยัง ก็เดี๋ยว หลังจากที่น้องบอมฝึกเตะตรงนี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเตะในสนามดูนะครับ ว่าน้องบอมจะทำได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
เอาเฮ็ดหยังกันคือมีเทียน โอ้บอก